ไปจุดสีแดง ติดปีใหม่
ไผอ้วนพ่อใหญ่ เฮ็ดหยังก่อครับ
ว่า
พ่อใหญ่
บ่ค่อยหูดีนะเอิ้นพ่อใหญ่ บ่ค่อยหูยินเอิ้นพ่อใหญ่
เอิ้นพ่อใหญ่บ่ค่อยได้ยิน
คือเห็น ตักซ้ายตักขวาวับๆอยู่พ่อใหญ่เฮ็ดหยังน้อ
บ่เว้านำดอกเนาะ
เอิ้นพ่อใหญ่บ่เว้านำเลยน้อ คุณพี่
เอาได้เอาได้เกี่ยวกันเล่น เอาได้เกี่ยวกับไม้เล่น
<laughs> อ่า อ่าครับพี่น้อง พามาเบิ่งอ้ายคนนี้ครับเพิ่นนั่งอยู่นี่ครับอ้ำตำอยู่นี่ล่ะ เพิ่นสานแห แม่นไผเบิ่งก็สิว่าสานแหเนาะครับเนาะ
ไม่ใช่ว่าปลาขยาดนะตาฉายา
เขาเอิ้นแหหยังไอ้อ้วน
แหเอ็น
แหเอ็น บาดนี้ มันสานยากจังไดนี่มันเฮ็ดจังไดที่มาที่ไปของแหนี่
มันสานบ่ยากแหล้วคันผู้สานเป็น
น่ะ
คันผู้สานบ่เป็นนี่ยุ่งแล้ว
ยากบ่ มันยากนำการก่อจอมแม่นบ่นี่จอมจอมมันนี่
บ่เกี่ยว ต้องไปเฮ็ดแล้วคันเฮ็ดเป็นก็บ่ยาก
ก่อจอมมาก่อจอมมาสาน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 นั้นมา บาดนี้มันเป็นหยังคือจอมเขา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 
แหมันก็กว้างออกแล้วเนาะมันสิจอมเขาจั่งใด
แต่ว่าคนสานบางคนมันจอมเขาจอมเขาบ่กว้างบ่ บ่บ่ขยายออกนะมันลืมเอาแขนบ่
เขาเรียกว่าแขเขาสานบ่เป็นนั่นเขาสานเป็นอยู่แต่เขาเอาแขบ่เป็น
เออ แขมันสิมีจักอย่างไอ้อ้วนลองอธิบายให้ฟังแนวนี้
แขมันจะมีสองอย่าง
เอา
แขสิบหกกับแขสิบเอ็ด
เออ นั่น
มีสองอัน
แขสิบหกมันเป็นจั่งใดบาดนี้
พอสิบหกก็ สานสี่รอบจังเอารอบหนึ่ง
อ๋อนี่ครับ
มันจะมีสิบหกแข
อืมบางคนเด็กสมัยใหม่สิบ่รู้จักเนาะการสานแหมันสิมีแขอยู่สองแบบ
บ่ฮู้ดอก เออ
คือแบบสิบเอ็ด
แห แขสิบเอ็ดนี่ก็สาน สองรอบสานตาหนึ่งก็เอาแหเอาแขอีกสิบเอ็ดรอบ
อืม
เอาแขสิบเอ็ดตามันจะเพิ่มมาทีละสิบเอ็ดตา
สิบเอ็ด อืม แขสิบหกนี่ก็
เดือนหนึ่งมันจักบาท
สิบหกรอบบ่
บ่แล้วสานสี่รอบสองตาจังเอา
สี่รอบ เอาแขทีหนึ่ง
เอาแขทีหนึ่ง
แขสิเป็นแขหำงัวเนาะ นี่ใส่เบิ่งแขมีแต่ว่าแขแขมันเป็นแบบใดแขเอาลองอธิบายว่าใส่แขมันแบบใด
กลายไปแล้วเด้หนึ่งหันนี่เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งนี่กำลังสิฮอด
เออเอาเอานี่นะ
เอาแขอะไรเมื่อกี้นี่มันจะเป็นตองออกมาหมายความว่ามันเพิ่มตาขึ้นมาอีก
คือคือหำงัวนี่บ่เรื่องไหน
นี่นี่นี่เห็นป่ะ
เออแขหำงัวบ่
เนี่ย
อืม
นี่นี่มันเป็นตาเพิ่มขึ้นมา
เออ
นี่นี่นี่แขมันนี่เขาเอิ้นนี่นี่เพิ่ม
เออนี่หอยคือหำงัวนี่เออนั่นนั่นต้องป้องอยู่นั่น
นี่ เออ มันจะเพิ่มมาทีละสิบหกตา
เออนั่นนั่นเออนั่นเขาเอิ้นแขเนาะนี่
มันจะกว้างออกกว้างออกบานออกบานออก
ท่านผู้ใดบ่เอาตัวนี้มันก็จอมเขาจอมเขา
มันก็บ่ จอมเขาแล้ววานบ่ได้แล้วเนาะ
วานบ่ได้เลยบ่เป็นบ่เป็นแหเลย เป็นหยังบ่นี่เนาะ
ก็บ่เป็นแหแล้วมันก็ยาวจอดรอด
ผู้ใดสอนเจ้าไอ้อ้วน
พ่อใหญ่ข่อยพุ่นแล้วเราตายแล้ว
<laughs> ตายแล้ว
ไปดึกดำบรรพ์
ได้ได้สอนอยู่ว่าการเฮ็ดสานแหนี่ก็ได้เนาะ
เออ แล้วก็สอนสอนเบิดเดี๋ยวผมสานเป็นเบิดเลยสานแหสานสวิงสานไส้สานรอบเฮ็ดรอบ
เออ เออ สานหรออืม
สานหวดหวด
อืม
ติบเข่าก็ยังเฮ็ดเป็น
เออ ทิบเขาก็สานเป็น
แม่น บ่ได้เฮ็ดซื่อๆเหมือนบ่มีเวลา
กระติบเขากระด้ง เจ้าจักกระด้งนี่ไว้วัน
กระด้ง เป็นกระด้ง
กระด้ง
กระด้งเขิงเพิ่น
กระด้งเคิงเนาะ
กระด้งตากปลา
กระด้งตาปลากระด้งเคิงกระด้งมันสิมีตาทีตาหางบ่
ตาห่างกันแล้วเอาไปตากปลา
เออ นี่เบิ่งพี่น้องวิธีการสานแห ครับเด็กน้อยสมัยใหม่สิบ่รู้จักการสานแหเด้นี่ นั่งตักซ้ายตักขวา บับบับอยู่นี่ ใช้เวลาจักมื้อวันได้ด่างหนึ่งคืนหนึ่ง
มันบ่ได้ไปไสก็อาทิตย์หนึ่งก็แล้วนี่
อาทิตย์นึงก็แล้วเนาะ
แห่ห่าง
ตัวนี้แหห่างครับแล้วไว้อยู่ ตัวนี้แหปลาคอใหญ่แหปลาใหญ่ แหสามแหสี่พอดี ครับซุมื้อนี้บ่ค่อยได้เห็น ในการ มีคนสานแหให้เบิ่งครับไปซื้อเอาอยู่ตลาดเบิดโลด นี่ของแท้ล่ะครับ ของแท้ของ เป็นๆสดๆเลย มาเห็นมาเบิ่งวิธีการสานครับ อันนี้เขาเอิ้นหยังก่อนนี่นี่นี่ นี่
เอิ้นปาน
ปาน
ปานแห
ปานแห ปานมันครับเบิ่งเด็กสมัยใหม่บ่จักได้นี่ บานมีแล้วก็ใช้ลูกลูกหินลูกลูกเล็กบ่
ลูกเล็ก
ลูกเล็ก เขาเอิ้นเขาเอิ้นหยังเหรอเขาเอิ้น
เขาเอิ้นลูกแหนี่ล่ะ
ลูกแหเนาะ นี่ครับนี่ นี่วิธีการสานแหสมัยโบราณสมัยแต่ปู่แต่ปู่เขาพุ่นละ แต่ว่าสมัยนี้บ่ค่อยเห็นครับนานๆเห็นทีหนึ่งเพิ่นนี่เพิ่นรักษาเอกลักษณ์ไว้ นี่รักษาเอกลักษณ์ประเพณีอันเก่าแก่ไว้นี่คือไอ้อ้วนนี่ นี่ เบิ่งเล่านี่
ไอเดีย
เห็นจังซี่บ่ธรรมดาเลยครับนี่
ว่า
เป็นอาเซียพุ่นเด้นี่
เฮ็ดว่า
เห็นแต่มื้อนี้เราเป็นชาวนาชาวไร่ชาวสวนจังซี่
แต่ว่าว่าเฮ็ดเถอะ ก็
อ่ะเบิ่งบังนี้แล้วว่าสิพาไปเบิ่งหม่องหนึ่ง หม่องนี้สำบายครับหม่องสำบาย
รับแล้วก็ไปแก่เขา
หม่อง
แต่ว่ามึง
หม่องสำบายครับหม่องนี้
รับไปนี้ที่ทำลง
นั่น หม่องนี้หม่องสบายนี่คือหม่องนี้
ว่าจะซี่แล้ว
มีแนวอยู่บ่มีแนวสำบายอยู่บ่ล่ะ ที่รับแล้ว แต่เอาสำบายแห้ง
อย่ามากวนคนนอนนะ
นี่ครับหม่องสำบาย
ห้ามกวนนะ
เซ็ตอาดลาดหม่องสำบาย อ่ะเอาแค่นี้ครับ
เวลาราช